มาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ปรกโพ นี่ครับ พิมพ์นี้บางคนบอกว่าเป็นพิมพ์ปกโพทำไมเป็นเห็นเป็นจุดกลมๆนี่ครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าโพเม็ด โพมีอยู่สองอย่างครับโพเม็ดกับโพใบ ถ้าแบบเป็นใบก็จะเหมือนใบไม้จะรีรี พระองค์นี้ก็เป็น หนึ่งในพิมพ์ที่หายาก เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆว่าในองค์พระมีเนื้อหามวลสารอะไรกันบ้างเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับที่เขาเรียกกันว่าโพเม็ด เพราะว่าปกติโพทั่วไปเขาจะเป็นคล้ายๆ ใบไม้ แต่อันนี้จะเป็นจุดๆๆๆเห็นไหมครับ เขาก็เลยแยกออกมาว่าเป็นโพเม็ด กับเป็นพระอีกหนึ่งองค์หนึ่ง แบบที่เราไม่ค่อยได้พบได้เจอกันเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ ในพระองค์นี้ เห็นไหมครับ มวลสาร ค่อนข้างเยอะ นอกจากว่ามวลสารจะเยอะแล้ว พระองค์นี้ สังเกตดูดีๆนะครับ จะมีคราบ ขาวๆ เห็นไหมครับ คราบขาวๆทั่ว องค์พระ จะเปิดเฉพาะส่วนที่นูน ส่วนที่นูนคือโดนสัมผัสบ่อยก็ ผิวก็เลยเปิด เห็นไหมครับ คราบขาวๆ จาก เกจิหลายๆท่านเขาก็บอกว่าเป็นคราบ แป้งโรยพิมพ์ นะครับเนาะเขาว่ากันมาเราก็ว่ากันไป แต่อันนี้ ถ้าเพื่อนๆดูจากสายตา คราบแบบนี้มันหนานะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ไม่น่าจะใช่แป้งโรยพิมพ์ แต่ที่เขาเรียกกันว่าคราบแคลไซต์ คราบแคลไซต์ผมก็อธิบายไม่ถูก ส่วนมากผมจะเรียกแต่ว่า ให้เพื่อนๆนึกให้ออกก็คือคราบหินปูน ที่มันเกาะในฟันของเรานี่แหละครับ คราบเหล่านี้แข็งแกร่งแน่นนะครับนะ ขูดไม่ออกนะแข็งมากๆครับผม นี่ครับ มีอยู่ทั่วองค์พระ อันนี้เราจะให้ดูคราบขาวๆนี้ก่อน ว่า มันใช่คราบแป้งอย่างที่หลายๆคนเข้าใจไหม แต่ส่วนตัวผมแล้วคิดว่ามันเป็นคราบ แคลไซต์ที่เกิดปฏิกิริยากัน สภาพดินฟ้าอากาศ ที่ องค์พระ ร้อนบ้างชื้นบ้างเปียกบ้างแห้งบ้าง ก็เลยทำให้เกิดเป็นคราบ ตรงนี้ขึ้นมา ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับนะเห็นไหมครับ ผิวจะเปิดเฉพาะส่วนที่นูนๆ ส่วนที่ต่ำๆนี้ผิวจะไม่เปิด เห็นไหมครับ อันนี้ก็ แยกแยะกันเอา <laughs> เพราะว่าหลายเกจิหลายข้อมูลหลายอาจารย์เนาะครับ อันนี้ขยาย เยอะก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าบัวเม็ด มันเป็นยังไง เผื่อหลายๆท่านไปเจอ แล้วก็จะหาว่าเป็นพระเขาไม่ได้สร้างเป็นพระอุปโลกเป็น พระเก๊ พระแบบนี้มีการสร้างนะครับนะแต่มีน้อย คนเขาก็เลยไม่ค่อยได้เอามาทำเป็นคลิป อันนี้ผมมีโอกาสผมก็เอามาทำเป็นคลิป แบ่งเพื่อนๆได้ดูได้ชมเผื่อ เพื่อนๆมีโอกาสได้เจอ เห็นตรงนี้ไหมครับที่เป็นเม็ดๆที่โผล่ขึ้นมานี่เห็นไหมครับ ส่วนตัวของผมคิดว่าพระองค์นี้ เป็นพระที่แช่น้ำ เห็นไหมครับ เม็ดมวลสารที่เป็นเม็ดๆเขาจะโผล่ขึ้นมา น้อยนักนะครับนะที่เราจะเจอแบบนี้ เห็นไหมครับ พระพอแช่น้ำ ก็ จะผุจะกร่อน พอพระผุกร่อน ตรงไหนที่เป็นมวลสารที่เขาไม่หลุดไม่ ย่อยสลายเขาก็จะหลงเหลือไว้เห็นไหมครับ พระองค์นี้ มวลสารเยอะ เห็นไหมครับ แทบไม่ต้อง เอาอะไรมาชี้เลยครับเราดูกันด้วยตาเปล่าเลยนะครับ หลายๆท่านก็ สงสัยว่า ไม้ดำๆนี่ครับที่มีอยู่ในองค์พระเนี่ย คืออะไรนี่ เห็นไหมครับ เป็นไม้ใหญ่ๆดำๆผมเคยไปเจอข้อมูลนะเขาบอกว่า ท่านเจ้าพระคุณ เวลาท่านไป งานศพของเกจิ ต่างๆที่ เวลาเขามรณะ ก็จะมีเศษไม้เศษถ่าน ท่านก็จะเก็บนำมาผสมในองค์พระ อันนี้ เป็นข้อมูลที่ผมไปเจอมานะครับนะอย่าไปเชื่อมากนะครับนะ เพราะว่าส่วนมากเขาบอกว่าไอ้ดำๆนี่จะเป็น ก้านธูปแต่ผมไปเจออีกคลิปหนึ่งเขาก็บอกว่า เป็น อะไรล่ะไอ เกี่ยวกับใบลานนี่แหละครับ เห็นไหมครับ มวลสารจะโผล่ขึ้นมาเยอะ อันนี้เราก็จะมาดูทีละขั้นทีละขั้นว่า เห็นไหมครับ ตรงนี้จะชัด คราบขาวๆนี่จะหนาๆถ้าเป็นคราบแป้งก็ผมว่าก็ไม่น่าใช่แต่ก็ แล้วแต่นะครับถ้าใครจะมองเป็นอะไรก็ เราก็ไม่ว่ากัน เห็นไหมครับ ผมอยากจะให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ซึ่ง เป็นจุดที่ หลายๆท่าน ไม่เคยเจอในพระสมเด็จ เห็นเม็ดขาวๆใสๆเล็กๆเหมือนตาตั๊กแตนไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู นี่ครับ เม็ดขาวๆใสๆเล็กๆเม็ดนี้ ผมเคยไปเจอข้อมูล ในคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเม็ดพระธาตุ อันนี้ก็แยกแยะกันนะครับนะเพราะว่า เราไม่มีโอกาสได้เจอครับนี่ครับแต่ในพระองค์นี้นี่มี ที่เราเห็นสีชมพูชมพูนี่ก็ เป็น เม็ดมวลสารของพระซุ้มกอ ในพระองค์นี้จะมีเม็ดมวลสารของพระซุ้มกอเยอะมาก นี่ครับเม็ดหนึ่งเม็ดใหญ่ๆทำไมผมถึงว่าเป็นเม็ดมวลสารของพระซุ้มกอ เพราะว่าในพระองค์นี้ นี่ครับเม็ดนี้ครับ จะออกเป็นสีชมพูชมพูเห็นไหมครับ ก็จะมีใกล้ๆกันก็จะมีเม็ดแดงๆในพระองค์นี้ มีมวลสารของพระซุ้มกอเยอะมาก เราเห็นตรงหัวเข่าเนี่ยไหมครับ นี่ครับ เนื้อจะออกเหมือนกับ เนื้อข้าวสุก เห็นไหมครับ เพราะว่าพระองค์นี้ เนื้อเขาก็จะออกเทาๆจะไม่ออกเหลืองออกขาว เห็นไหมครับในเส้นซุ้มนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้ชัดเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมาเจอตรงเส้นซุ้มนี่ นี่ครับ จะเหมือนเนื้อ ข้าวสุก นี่ครับอันนี้ก็อย่าไปเชื่อผมมากนะครับนะเพียงแต่ว่า เราก็ดูไปพร้อมกันนี่แหละครับว่า น้อยนักที่เราจะมีโอกาสได้เจอเนื้อแบบนี้ นี่ครับ อีกหนึ่งอย่าง ที่ผมอยากจะให้ดู เห็นไหมครับ เม็ดกลมๆเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เป็นสีขาวแต่อันนี้ไม่ใช่สีขาวครับ อันนี้ออกเป็นสีชมพูชมพู เห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดหนึ่ง นี่ก็คือเม็ดมวลสาร นี่ครับ เม็ดสีชมพูชมพูนี่ก็ บางคนเขาก็บอกว่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเป็นเม็ดพระธาตุหรือเม็ดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นมวลสารที่ มีในพระสมเด็จแต่ มีน้อย เห็นไหมครับ นี่ครับ ไม้ดำๆ ที่ ผมพูดถึง ชี้ไปแล้วจุดหนึ่งอันนี้อีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับ จะเป็น ดำๆใหญ่ๆ เห็นไหมครับ เยอะพระองค์นี้มวลสารเยอะ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่แปลก นี่ครับ มวลสารเขาเลยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นมวลสารที่เราไม่ค่อยได้พบเจอ ไม่ค่อยได้เห็น เห็นไหมครับ ในแขน ขององค์พระ นี่ครับเราก็จะเห็นเป็นก้อนๆก้อนๆ เหมือนข้าวสุก เห็นไหมครับ นี่ครับมวลสารต่างๆในพระองค์นี้ บางคนมาเห็นก็จนตกใจบอก ใครเป็นคนเอาอะไรมาใส่ทำไมใส่เยอะจัง ถ้าถามผมว่าพระ แบบนี้ก็มีโอกาสจะเป็นพระแท้สูงนะครับนะเพราะว่า ปัจจัยหลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่าง มวลสารที่ผมให้ดูนี่ก็ หาไม่เจอนะครับนะในพระเก๊ๆที่เขาทำ เพราะว่าพระเก๊ๆก็อย่างที่ผมพูดถึงแหละครับ พระเก๊ต้นทุนไม่กี่บาทเขาไม่มีเวลาเอาอันนู้นมาใส่เอาอันนี้มาใส่ ซึ่งมวลสารต่างๆที่ผมให้ดูเนี่ย ก็คือมวลสารที่มีในตำราในการดูพระสมเด็จ นี่ครับ ถ้าเราจะบอกว่าเป็นคราบแป้ง ผมก็ว่า ไม่น่าจะใช่คราบแป้งเพราะว่า เห็นไหมครับ คราบหนา คราบหนาคราบ ใหญ่ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็ดูไปก็เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าจะเป็นคราบอะไรเนาะครับเนาะเพราะว่า อย่างที่ผมเอามาให้ดูให้ชมนี่ก็คือ ผมก็มีหนึ่งองค์ก็เอามาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันว่าเผื่อ ไปเจอที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยเห็นไหมครับนี่ไม้ดำๆนี่ครับเผื่อไปเจอที่อื่นที่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ให้พึง สงสัยไว้ก่อนว่า เอ๊ะมันน่าจะมีการสร้างนะพระแบบนี้เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างของเขา ถูกต้องตามตำรา เห็นไหมครับ เม็ดมวลสารนี่เขาจะโผล่ขึ้นมา ผมถึงบอกว่าน่าจะเป็นพระที่ผ่านการแช่น้ำมาอย่างยาวนาน เห็นไหมครับ เม็ดมวลสาร พระองค์นี้ก็ผมก็จะทำคลิปให้ดู นานหน่อยเพราะว่า ในพระองค์นี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เราไม่เคยเจอในพระสมเด็จ ที่เราเคยดูกันมาหลายๆคลิป เห็นไหมครับ ที่ผมว่าเหมือนข้าวสุก เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดเทาๆใสๆ อยู่ในองค์พระ เดี๋ยวเราจะไปดู ด้านหลังกันนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นเม็ดขาวๆเทาๆ ถ้าเราดูเราอะไรปุ๊บก็ เราก็จำไว้นะครับนะเผื่อบางทีเรามีโอกาสได้ไปเดินสนามได้ ไปเห็นพระ ตามบ้านตามอะไรต่างๆมันก็ไม่แน่นะครับนะพระสมเด็จนี่ก็ อยู่ที่ดวงครับใครดวงดีก็ได้พระสมเด็จมาครอบมาครองนะครับเนาะ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ แข่งกันไม่ได้เขาถึงบอกว่าแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้นะครับเนาะ นี่ครับเห็นไหมครับมวลสาร เดี๋ยวเราก็ มาดู ด้านหลังกันนะครับเนาะ ที่ผมพูดไปตอนต้นบอกว่าพระองค์นี้ มีมวลสารของพระซุ้มกอเยอะเห็นไหมครับ เม็ดแดงๆนี่ครับด้านหน้าก็มี ด้านหลังก็มี ที่ผมว่าเป็น มีส่วนผสมของข้าวสุก เห็นไหมครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารต่างๆ ในพระองค์นี้ ยิ่งเรามาดูด้านหลังเนี่ยจะยิ่งเห็นเยอะยิ่งดูง่ายเห็นไหมครับ นี่บางอันก็โผล่ขึ้นมาที่ผมว่าเป็นพระแช่น้ำผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็คือ เม็ดมวลสารขาวๆ ขาวๆเทาๆ เห็นไหมครับเต็มอยู่ทั่วองค์พระเลย เห็นไหมครับ ดำๆก็มีเยอะ เห็นไหมครับ นี่ครับ กระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระเลยครับ ผมก็อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อหามวลสารเยอะๆ คลิปนี้ก็อาจจะยาว แต่ถ้าใครดูคลิปไปเรื่อยๆ ก็จะเพลินนะครับนะ การดูพระที่มีมวลสาร มีอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ เนื้อพระจะไม่เรียบ พอเรามาดูด้านหลัง เนื้อพระจะคลุคลุคละคละ จะเห็นเป็นเม็ด เห็นไหมครับ แล้วก็มีเม็ดมวลสารโผล่ขึ้นมา นี่ครับ พระถ้าจะเป็นแบบนี้ได้ก็คือต้องเป็นพระที่แช่น้ำ เห็นไหมครับ พอเรามาดูด้านหลังเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า น่าจะเป็นส่วนผสมของ ข้าวสุกเป็นกล้วยเป็น อะไรต่างๆ เราก็ว่าไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราก็ดูกันไปด้วย คลิปนี่แหละครับ ว่าเราก็แยกแยะกันไปว่า มันน่าจะใช่ ตรงนั้นตรงนี้นี่ครับ มวลสารพระซุ้มกอนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็เม็ดขาวๆนวลๆเนี่ย เต็มองค์พระเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือหลุมโพรง ที่เม็ดมวลสารยุบลงไป เห็นไหมครับ ในหลุมก็จะมี เม็ดดำๆอยู่ เห็นไหมครับ ปากหลุมจะไม่คม ไม่คมไม่เป็นเหลี่ยมเป็นแท่ง ก็อย่างที่ผมเคยพูดไป นี่ครับ พระองค์นี้ ก็ น่าเสาะแสวงหาเนาะครับเนาะ มวลสารเยอะแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ สร้างน้อย ปรกโพนี่ก็สร้างเยอะ แต่ว่าองค์นี้เป็นโพเม็ด พอมาเป็นโพเม็ด ก็เลยหาเจอได้น้อย แล้วยิ่งมาเจอมวลสารแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ พอเรามาดูด้านหลังนี่เราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ พระ ที่เขาบอกว่ามีส่วนผสมของเนื้อข้าวสุก คืออย่างไร นี่ครับ แบบนี้เราใช้ดูขุนแผนหลวงปู่ทิมได้นะครับนะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมที่ เขา สร้างมาจากเนื้อข้าวสุก เนื้อก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เนื้อจะไม่เรียบ เนื้อจะเป็นตะปุ่มตะปำคลุคลุคละคละ เห็นไหมครับ ยิ่งมาดูตรงนี้โอ้แสงช่วยได้เยอะเลยตอนนี้ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆมันเหมือนเม็ดข้าวสาร เม็ดข้าวสารเม็ดข้าวสุกเห็นไหมครับเขาจะแยกออกเป็น เม็ดเป็นเม็ดเห็นไหมครับ ไม้ดำๆนี่ หลายคนก็เริ่มถึงบางอ้อแล้วเขาบอกว่าเศษก้านธูปอันนี้ ไม่ใช่ก้านธูปแน่นอนครับเห็นไหมครับ แต่ผมเคยไปเจอข้อมูลอย่างที่ผมเคยพูดนี่แหละครับว่า ท่านเจ้าประคุณบางทีท่านไปงานศพของเกจิต่างๆท่านก็จะเก็บถ่าน มาผสมในองค์พระ ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าในพระองค์นี้มี เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นมวลสารซุ้มกอตรงมุมนะเห็นไหมครับ นี่ครับ พระองค์นี้ยิ่งดู ยิ่งเพลิน ยิ่งน่าศึกษาค้นหาเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับเราไปเจอพระแบบนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆ เห็นพระแปลกๆอย่าเพิ่งไปตีเป็นพระเก๊นะครับนี่ครับนี่ก็มวลสารพระซุ้มกอ เห็นไหมครับ มวลสารของพระซุ้มกอ บาง เม็ดก็จะเป็นสีแดงสดสีมะขามเปียก บางองค์ก็เป็นสี แห้งๆสีเทาๆเพราะว่า พระเนื้อดินเขามีอยู่5สีนะครับเพื่อนๆเราอย่าไปคิดว่าเป็นแต่สีแดงอย่างเดียวนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ครับตรงนี้ ใหญ่มาก เห็นไหมครับ คลิปนี้ก็จะค่อนข้างยาวแต่ถ้าใครดูไปเรื่อยๆแล้วจะ มีโอกาส ว่าเวลาเราไปเดิน สนามไปเช่าพระไป อะไรต่างๆ ถ้าเราเจอมวลสารแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับที่ผมให้ดู ช้าๆนานๆทำคลิปนี้คลิปยาวปกติคลิปผมก็ไม่ยาวขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ บางคนคิดว่า เป็นพระอุปโลกพระเก๊เขาอันนี้ขึ้นมาแต่หลังจากเราดูนี้ ก็ นี่แหละครับ ก็แยกแยะเอาเนาะครับเนาะเพราะว่า เราก็อย่างที่ผมเอามาทำคลิปนี่กับผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับเนาะเพียงแต่ว่ามีโอกาสเราก็มาแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเรา อันนี้คือด้านข้างเห็นไหมครับ พระ หลายๆคนคิดว่า ด้านหน้าด้านหลังด้านอะไรจะไม่เหมือนกัน พระองค์เดียวกันเหมือนกันทุกองค์ครับ ข้างนอกเป็นยังไงข้างในก็เป็นอย่างนั้นครับมวลสารเหล่านี้ ถ้าพระแตกหักเมื่อไหร่เราเอามาส่องดูได้นะครับนะ ถ้าใครยังไม่เชื่อก็ เวลาเราไปเจอพระหัก แล้ว เอามาส่อง ท่านจะรู้นะครับว่าพระเนี่ยไม่ว่าเนื้อนอกเนื้อในเหมือนกันหมดครับเพราะว่า พระที่เขาสร้างเขาตำลงไปในครกนะครับ ไม่ใช่เขาเอามาโรยข้างนอก เห็นไหมครับที่ผมว่า เป็นข้าวสุกเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นเม็ดเม็ดเป็น อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับเนาะเพราะว่า ก็ไม่ได้ว่าเป็นผู้ชำนาญถึงขนาดนั้นกับ คลิปแต่ละคลิปผมก็จะ พูดไปตามเนื้อหาขององค์พระเห็นไหมครับในตรงนี้ครับ นี่ครับ เม็ดนูนๆใหญ่ๆตรงนี้เห็นไหมครับ เหมือนเม็ดข้าว สุกตากแห้ง เห็นไหมครับ ในร่องรอยของพระองค์นี้ เห็นไหมครับ ทีแรกมวลสารนี่เขาจะอยู่ตรงหลุมนี่แหละครับ แล้วพอดีเขาโดนตัดโดนอะไรลงมาก็มวลสารขยื่นเขาก็เกิดเป็นหลุม เห็นไหมครับ มันฟ้องด้วยภาพเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆอย่างนี้ <laughs> ก็ เอาละครับกับ ต่างคนต่างคิดนะครับนะ ส่วนผมก็ยังคิดว่าเป็นเม็ดข้าวสุกอยู่ เห็นไหมครับ ขอบข้างก็มีครับเห็นไหมครับมวลสารพระซุ้มกอ เห็นไหมครับ หลุม เห็นไหมครับ หลุมก็จะเป็นหลุมลึกๆปากหลุมจะไม่มีความคมไม่มีเหลี่ยม นี่แหละครับ พระ ไม่ว่าจะดูตรงไหนด้านไหนก็จะเหมือนกันหมด นี่ครับตรงนี้เม็ดใหญ่เลยครับ แป๊บหนึ่ง นี่แหละครับที่ผมว่าเป็นมวลสารของพระซุ้มกอ มีอยู่ทั่วองค์พระครับด้านหน้าด้านหลังอันนี้ขอบข้าง หลายๆคนก็สงสัยว่า ทำไมเป็นสีแดงสดกับสีแดงช้ำ กับพระเนื้อดินก็อย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ เขาจะมีอยู่5สี นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขอบอีกข้างหนึ่งครับ เห็นไหมครับคราบขาวๆเราเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลัง และก็ขอบข้าง เห็นไหมครับเม็ดมวลสารที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ ก็ต้องเป็นได้อย่างเดียวคือ พระต้องผ่านการแช่น้ำ เห็นไหมครับ พอเรามาดูตรงขอบข้าง เห็นไหมครับเม็ดมวลสารที่โผล่ขึ้นมา อันนี้เขาก็ ว่าพูดกันก็คือว่าฟ้องด้วยภาพเนาะครับเนาะแต่จะจริงเท็จประการใดก็ ไม่ยืนยันนะครับนะเพราะว่า ผมก็ไม่ใช่ว่า กูรูหรือเกจิอะไรอย่างนี้ครับก็พอมีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆก็มีโอกาสก็เอามาทำเป็นคลิป แบ่งกันดูแบ่งกันชม เผื่อว่าหลายๆท่านที่ชื่นชอบในพระสมเด็จ เผื่อไปเจอพระลักษณะแบบนี้มวลสารแบบนี้ แล้วเขาจะเรียกว่าเป็นมวลสารอะไร ยังไง นี่ครับเผื่อบางทีได้เจอคลิปนี้ก็ อ๋อเคยเห็นคลิปนี้ว่าเขาบอกว่าเป็นอันนั้นอันนี้ เห็นไหมครับ นี่คือเสน่ห์ของพระสมเด็จเห็นไหมครับ มวลสารไม่ว่าจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ เห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นเม็ดหนึ่งเห็นไหมครับนี่ เขาจะไม่เป็นแท่งเป็นเหลี่ยมนะครับนะเขาจะมนๆเห็นไหมครับเม็ดกลมๆเม็ด เหลี่ยมไอ้ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่เม็ดใหญ่นะเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็มีเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็คือเม็ดมวลสารซุ้มกอครับ ที่ผมว่า พระองค์นี้มี หลายสิ่งหลายอย่าง ให้หลายๆท่านได้ดูกัน เห็นไหมครับ ที่ผมทำคลิปยาวเพราะว่าพระองค์นี้ มี หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกัน หลังจากที่เราดูกันแบบ ใส่กล้องขยายไปแล้วนะครับนะ อันนี้เรามาดูแบบไม่ได้ใส่กล้องขยายนะครับนะ เห็นไหมครับ มวลสารต่างๆในองค์พระเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ นี่โอ้โหแดดมาช่วยแล้วครับแสงมาช่วยแล้วเห็นไหมครับ พระจะแห้งๆ พระองค์นี้เห็นไหมครับเราดูแบบนี้แห้งกระด้าง แต่พอเราลงกล้องอย่างที่ผมทำให้ดูเห็นไหมครับจะหนึกนุ่มนวล เราเห็นขอบปลิ้นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับถ้าเราเห็นขอบปลิ้นแข็งๆคมๆแบบนี้ พระแบบนี้ส่วนมากจะเป็นพระปูนเปลือกหอยดิบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แล้วพระองค์นี้ สังเกตดูได้นะครับ แขนเล็กอกเล็กเส้นซุ้มจะเล็ก ออกไปคล้ายๆเป็นพระ บางขุนพรหม เพราะว่า พระวัดระฆังส่วนมากจะ ไม่ค่อยลงกรุ แต่อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระลงกรุนะครับนะแต่ว่า พระองค์นี้ผ่านการแช่น้ำนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขอบคมๆ พระองค์นี้เวลาเขาตัดเห็นไหมครับ เขาจะตัดออกเฉียงๆไปนิดหนึ่ง ข้างหน้านี้จะ เห็นชัด แต่นี่เห็นไหมครับเขาจะกินเข้าไปข้างในเขาจะตัดเฉียงเฉียงเอียงเอียงไปนิดหนึ่ง เห็นไหมครับในการสังเกตดูเขาตัดขอบพระ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเบสิกแบบอันนึง คือพระบางองค์เขาก็จะตัดลงไปตรงๆเห็นไหมครับ แต่บางองค์เขาก็จะตัดเอียงๆไปสักนิดนึง เห็นไหมครับพระทุกองค์จะต้องมีกรอบบังคับพิมพ์ เห็นไหมครับ นี่ครับ กรอบบังคับพิมพ์แล้วทีนี้พระจะองค์เล็กองค์ใหญ่ ขึ้นอยู่กับ การตัด ของ คนตัดนะครับนะว่าจะตัดเกินมากเกินน้อยอย่างองค์นี้เห็นไหมครับ ด้านบนนี่เกินเยอะเลย แต่ด้านนี้ตัดชิดนะครับนะเห็นไหมครับ ตัดลงมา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  นี่ครับเส้นซุ้มเขาก็ยังอยู่เห็นไหมครับ องค์นี้ตัดได้สวย แต่พอเรามาดูด้านนี้ ไม่ค่อยเห็นนะครับเนาะ เนี่ยด้านล่างนี่เขาจะตัดเห็นไหมครับ เกือบชิด แต่ด้านบนนี่ตัดห่าง นี่ก็เป็นการประเมินคร่าวๆว่าเป็นพระที่ผ่านการตัดด้วยมือ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณ หลายๆท่านทุกๆท่านนะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนี่แหละครับที่ว่าเข้ามาดูคลิปชมคลิป ก็เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะหาพระ ที่มีความแปลกๆสวยๆมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกัน ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิป ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปครับผม